ของลูกๆนะคะในแต่ละคณะ มาแล้วค่ะนะคะทางด้านหน้าท่านผู้มีเกียรติคือคณะพวงชมพูค่ะ
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาว สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้น้องตีพาพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านมาชมบรรยากาศในงานแห่ขบวนกีฬาสีของโรงเรียนแก้งคร้อวิทยานะคะ ทุกคนนี่คือ บรรยากาศในการแห่ขบวนนะคะ นี่คือขบวนนางรำนะคะ ทุกคน นะคะพอดีวันนี้น้องตีก็เลยผ่านมาเจอพอดีนะคะ ก็เลยได้ แวะขอถ่ายภาพนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ ถ่ายภาพบรรยากาศในการเดินขบวนหรือว่าแห่ขบวนฟ้อนรำนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเด็กๆนะคะ ของเด็กๆไทยนักเรียนนักศึกษาเรานะคะ ทุกคน ซึ่งมีการฟ้อนรำสวยงามแล้วก็การแต่งกายแต่ละ แบบนะคะ แต่ละแบบสวยงามมากๆนะคะ มี ขบวนแห่บั้งไฟด้วยนะคะ มีขบวนแห่บั้งไฟด้วย แต่ว่าเป็นขบวน แห่งานกีฬาสีของโรงเรียนแก้งคร้อนะคะ เป็นงาน ประจำของโรงเรียนนะคะ นะคะ มีการแข่งขันกีฬานะคะ แต่ว่าก่อนจะเปิดพิธีก็มีการเดินขบวน ซึ่งขบวนนี้ก็เริ่มจาก หน้าตลาดนะคะ เท่าที่น้องตีเห็นนะคะ พอดีขับรถผ่านมาเจอนะคะ ก็เลยขอแวะถ่ายภาพสวยๆงามๆนะคะ ขบวนนางรำนะคะ เป็นเขียนลายตรงนี้นะคะ ก็ขบวนยาวมากๆเลยนะคะ ขบวนยาวมากๆ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศในการฟ้อนรำแล้วก็การแต่งกายที่ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ การฟ้อนรำก็สวยมากเลยนะคะ ของเด็กๆนักเรียนนะคะ ของเด็กๆนักเรียน สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขบวนพระญาแถนนะคะ สวยมากนะคะ
สวยค่ะ
คนจับป้ายก็สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นขบวนพญาแถนนะคะ โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ มีโบกมือด้วยค่ะ โอ้ ประดับประดาได้สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขบวนพระยาแถนนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ งดงามจริงๆเลยนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตีด้วยนะคะนี่คือ อยู่ที่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิจ้าจะได้เป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆเด็กๆเยาวชนนักเรียน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผาแดงนางไอ้นะคะทุกคนสวยงามนะคะงามมากนะคะงามมากนะคะ โอ้โหฟ้อนได้สวยได้รำได้สวยมากๆเลยนะคะ นะคะอันนี้จะเป็นผาแดงนางไอ้ขี่ม้านะคะหรือว่านั่งม้านะคะทุกคนผาแดงนางไอ้นะคะ มันเขียนว่าอะไรขบวนอันนี้จะเป็นขบวนส่วนนี้จะเป็นขบวนแฟนซีนนะคะแฟนซีนแฟนซีหรือแฟนซีนเนาะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ น่ารักมี มีหุ่นเต้นระบำด้วยนะคะมีหุ่นเต้นระบำด้วยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น รถอ่าเขาเรียกว่ารถ ต๊อกหรือรถอีแต๊กแต๊กนะคะจะเป็นแบบวิถีชีวิตบ้านๆนะคะอันนี้จะเป็นแบบวิถีชีวิตบ้านๆแสดงถึงคน เรา เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนนะคะ มีทำการเกษตรแบบการเกษตรพอเพียงอ่ะแต่ก่อนคนเราไม่ได้เอารถทำนาใช่ไหมคะ เอาควายใช่ไหมไถนานั่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นบั้งไฟนะคะเป็นบั้งไฟ ข้างล่างก็ คือการ เรียกว่าย้อนยุคสมัย เหมือนอ่า ให้เราเห็นถึง ฮีตคองประเพณีอันดีงามนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยป้างเนี่ย สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นข้องเป็นไซนะคะจะมีข้องมีไซแล้วก็ แสดงถึงวิถีชีวิตแบบบ้านๆของคนสมัยก่อนนะคะแล้วก็ดูการแต่งกายนี่ใส่ผ้าสลุงผ้าถุงนะคะ เนี่ย มันเขียนว่าอะไรเนี่ย โรงเรียน อ่านต่อไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องขออภัยนะคะน้องตีอ่านต่อไม่ได้นะคะ นะคะ จะเป็นขบวนเสื้อสีแดงนะคะรีไซเคิลนะคะมันเขียนว่าเขียนว่ารีไซเคิลแล้วก็ยาเสพติดนะคะอันนี้น่าจะเป็นขบวนสีแดงนะคะของเด็กๆนักเรียนนะคะทุกคน นะคะ สีแดงผ่านไปสีชมพูมานะคะ พวงชมพูนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คนจับป้ายนะคะ นะคะ จะมีรูปพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินีด้วยนะคะ ทุกคน นะ สวยงามนะคะ แล้วก็มี ครูอาจารย์ด้วยนะคะ เดินขบวนมาด้วยนะคะ การแต่งกายสุดยอดนะคะ การแต่งกายสุดยอดสวยงามมากๆ แล้วก็นี่น่าจะเป็นขบวนพระพิฆเนศนะคะ ขบวน
และท่านคุณครูจิรวัฒน์หางคำจันทร์นะครับ คุณครูผู้ควบคุมวงและคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะทุกท่านนะครับได้ร่วมกันสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานนะครับออกมาให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยขบวนเทิดพระเกียรตินะคะซึ่งตามด้วยผู้ถือ
ลงลง ทดสอบนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณครูสิรินันท์นะครับจากท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้สนับสนุนการแข่งขันกีฬาภายในตะคร้อเกมครั้งที่ ขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านคุณครูสุภารักษ์สิรินันทเกตนะครับอดีตครูโรงเรียนแก้งคร้อวิทยานะครับ คุณครูรัตดาวันเวชยานนท์นะครับจำนวนห้าร้อยบาทครับ ลำดับถัดไปนะครับ แม่สุถนอมดวงมนตรีนะครับผู้ปกครองของเด็กชายนายกฤษณชัยดวงมนตรีนะครับจำนวนห้า
อากาศก็สดชื่นนะคะคุณครูสุชาติวันนี้
วันนี้ อากาศดีนะครับอากาศสดชื่น แดงอุดมนะครับ
กำลังขับเคลื่อนนะคะเข้าสู่สนาม ตามมาติดๆนะคะก็จะ ในวันนี้ขบวนพาเหรดนะคะลูกๆได้รังสรรค์ธีมขบวนพาเหรดที่หลากหลายสร้างบริเวณด้านหน้าสนามตรงหน้ากองอำนวยการ และหลังจากพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในลูกๆก็จะได้เดินเข้าสู่สนามเพื่อให้ท่านผู้เกียรติได้รับชมแล้วก็เดินออกจากสนามจากนั้นนะคะวันนี้โรงเรียนแก้งคร้อวิทยาของเราได้มีการแสดงพิธีเปิดนะคะสามชุดด้วยกันซึ่งลูกๆของเรานะคะได้รังสรรค์การแสดงคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นนักเรียนหญิงทั้งหมดร่วมแสดงในการร่ายรำอันสวยงามในวันนี้ค่ะ และหลังจากนั้นก็จะมีการแสดงของวงโยธวาทิตโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาตามด้วยการแสดงของนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาค่ะ ตอนนี้ขบวนพาเหรดของคณะแดงอุดมนะคะซึ่งถือว่าเป็นขบวนที่ยาวมากนะคะกำลังเคลื่อนเข้ามาสู่สนามให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับชม น่ารักมากเลยนะคะสังเกตจากป้ายคณะแดงอุดมยิ่งใหญ่อลังการสวยงามและตามด้วยขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะคะมีนักเรียนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์และผู้ถือพานพุ่มและตามด้วยคณะคุณครูนะคะที่เป็นตัวแทนแต่ละคณะสีนะคะนำโดยท่านประธานคณะสีหรือคณะแดงอุดมวันนี้นะคะแดงอุดมนะคะก็จะยกขบวนนะคะสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟและก็ตามด้วยขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการตามมาค่ะสวยงามมากนะคะในขบวนแรกปีนี้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอีสานของเราให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ
สำคัญนะครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองนะครับที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในตระเคาะเกมครั้งที่ สี่สิบเก้า นะครับเรียนเชิญท่านที่เก้าอี้นะครับที่เต็นท์นะครับทั้งสองด้านของศาลาจามจุรีฟ้าขาวรวมใจนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญที่เต็นท์ทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนนะครับนักเรียนทุกขบวนนะครับ
เนื่องจากว่าปีนี้ขบวนพาเหรดนะคะยาวยิ่งใหญ่นะคะลูกๆนักเรียนก็จะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะตอนนี้แล้วนะคะแล้วก็จะตามด้วยคณะพวงชมพูค่ะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับคณะแดงครีมนะครับ
สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะของชาวอีสานเรานั่นเองนะคะแล้วก็มีขบวนแฟนซีด้วยนะคะตามมาติดๆเลย
สารประเพณี คือรางวัลการเกิด
ที่สำคัญเลยไฮไลท์จะอยู่ที่ตรงท้ายขบวนนะคะคุณครูสุชา
เห็นภาพนี้แล้วน้ำตาจะไหลนะคะ เป็นภาพที่พระองค์
คืออะไร
ไฮไลท์ท้ายขบวนเราจะมีการแสดงในแต่ละคณะนะคะ
ท่านทรงสอนให้เราอยู่อย่างพอเพียงนะคะ ทำการเกษตรแบบผสมประสานนะคะเป็นภาพวาดของพระองค์ท่าน
ซึ่งมีความสำคัญและโดดเด่นให้เข้ากับรูปขบวนพาเหรดค่ะ
ปีนี้ความสร้างสรรค์ของแก้งคร้อวิทยานะครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าของ คนไทยนะคะ เป็นในหลวงที่
มา นะครับ
คงอยู่ในใจคนไทย
และความสามัคคีของลูกๆนะคะในแต่ละคณะ
ทุกคนนะคะ แม่เป็นภาพที่สวยงาม
มาแล้วค่ะ
มากๆนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆ
ทางด้านหน้าท่านผู้มีเกียรติคือคณะพวงชมพูค่ะขอเสียงหน่อยพวงชมพู
ก็มาถึงจุดนี้นะคะคลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
สวยงามครับปีนี้ก็ถือเป็นบรรยากาศดีๆนะครับฝนไม่ตก นะครับเป็นปีแรก
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนี่คือขบวนนางรำ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
ครับผม
นะคะ
ที่วันนี้เราจะได้รับชม
อ่าอันนี้เพิ่นเรียกว่ารำ
นะคะในการแสดงของลูกๆและก็ได้ร่วมกิจกรรมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในร่วมกันค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ